มื้อนี้แม่พามาเบิ่งฝรั่งกิมจูจ้า ลูกดกมากจ้า ฝรั่งกิมจูลูกดกกำลังเป็นลูก กำลังเป็นลูกใหญ่เนาะจ้าเนาะ ป๊าด มาดกแท้ละเนี่ย ดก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 จ้า มื้อนี้แม่ว่าสิมาฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดให้ไอ้หมากฝรั่งน้อยๆ นี่ ใหญ่เร็วเนาะจ้า ให้ใบมันแข็งแรง ก้านแข็งแรง มื้อนี้ว่าสิมาฉีดจ้า นี่ หน่วยใหญ่ส่ำนี้แล้วเด้อจ้า ใกล้สิพอห่อแล้วเด้อจ้า บางหน่วยก็ได้ นี่ นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วจ้า อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้า ก็ได้ห่อแล้ว ใกล้ได้ห่อแล้ว โถปะโถ มื้อนี้มาสวนจ้า